ประสบการณ์จากชีวิตของลุงเคน อี พี สุดท้าย หลังจากการใช้ชีวิตอย่างโลดโผนในรูปแบบของเกย์ในกรุงเทพ ตามที่ลุงได้เล่าไป อี พี หนึ่ง ถึง อี พี ที่เจ็ด ซึ่งนั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็รู้สึกว่าเออเราใช้ชีวิตคุ้มเหมือนกันนะ ทั้งกินทั้งเที่ยวจนวันหนึ่งเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัว เราก็เริ่มรู้สึกเบื่อ เริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะอยากจะหยุดแล้วก็อยากจะคบใครจริงๆจังๆสักคนหนึ่งอยู่เหมือนกันและแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ลุงได้รู้จักกับแฟนคนแรกของลุง ซึ่งหมายถึงแฟนที่เป็นผู้ชายและลุงคบด้วยความเสน่หาจริงๆนะครับ ไม่รวมพี่เอ็นคนแรกที่ลุงเล่าให้ฟัง เพราะตอนที่ลุงคบพี่เอ็นเนี่ยลุงยังไม่รู้ตัวครับว่าลุงชอบผู้ชายหรือว่าลุงก็เป็นเกย์เหมือนกัน ประสบการณ์ทั้งหมดแค่ความสนุกเท่านั้น ไม่เคยมีใจให้กับใครแบบจริงจังเลยสักคนหนึ่ง ซึ่งตอนที่ลุงมีแฟนคนแรกน่ะตอนนั้นลุงอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ส่วนแฟนลุงเนี่ยเขาอายุ สิบเก้า ห่างจากลุง ห้า ปี ยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยประมาณปีสอง ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ทำอาชีพเป็นนักแสดง ก็มีเล่นหนัง มีเล่นละคร มีถ่ายโฆษณา เขาอยู่กับแม่สองคนแล้วเขาก็ทำงานเสียตัวเองเรียนแล้วก็เลี้ยงแม่เขาด้วย เจอกันครั้งแรกก็คือในกกทครับ คือเขาไปซ้อมกีฬาแล้วลุงอ่ะเข้าไปเที่ยว เขาทักลุง พอลุงหันไปเนี่ยเขาบอกว่าอ๋อเขาทักคนผิดลุงเห็นปุ๊บก็รู้สึกว่าถูกชะตาเลย ก็เลยทาบทามแลกเบอร์แล้วก็นัดเจอกัน หลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราก็มาคบกันเป็นแฟน ไปมาหาสู่กันสักพักหนึ่งอ่ะลุงก็ชวนเขามาอยู่ด้วยเลย ซึ่งตอนนั้นลุงกลับไปอยู่กับพี่เอ็นละครับ พี่เอ็นเขาซื้อห้องชุดไว้ห้องหนึ่งแถวแถวคลองจันทน์ ลุงก็เอาน้องคนเนี้ยสมมติว่าชื่อน้องเอแล้วกันมาอยู่ด้วย แล้วก็เช่าห้องอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกันเนี่ยให้แม่เขาอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นครับ เวลาที่เราอยู่กันคบกันทั้งสามคน คือทั้งพี่เอ็นทั้งลุงแล้วก็น้องเออย่างเวลานอนเนี่ยลุงก็จะนอนตรงกลาง น้องเอก็จะนอนทางขวา พี่เอ็นก็จะนอนทางซ้าย ซึ่งทุกคนก็คงจะอึดอัดกันหมดแหละ จนกระทั่งพี่เอ็นเขาต้องขอว่าตอนที่พี่เขาอยู่เนี่ยยังไม่ไปทำทัวร์เนี่ยนอนกับแม่ก่อนได้ไหม ถ้าเขาไปทำทัวร์แล้วแล้วค่อยให้ลุงเนี่ยเอาน้องเขามานอนในห้อง ลุงก็โอเคครับตามนั้น แต่คบไปคบมาอยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายพี่เอ็นเขาก็ไม่ไหวครับ เขาก็ขอย้ายกลับไปอยู่เชียงใหม่บ้านเขาเลย แล้วก็ทิ้งห้องนั้นน่ะให้ลุงอยู่กับน้องเอสองคน โดยที่ห้องข้างๆเนี่ยก็เป็นแม่เขาเช่าอยู่ต้องยอมรับว่าพี่เอ็นนี่สุดยอดจริงๆนะครับเวลาที่คบกับน้องเอเนี่ยลุงมีความสุขมาก เพราะมันคือรักครั้งแรกของเรา แต่แต่ ต้องบอกเลยครับว่าลุงยอมถอดเขี้ยวเล็บทุกอย่าง จากเสือสมิงที่กลายเป็นแมวเล็กๆที่เชื่องแล้วก็น่ารักมากสำหรับแฟนเราทำให้ลุงได้เรียนรู้กับคำว่าความรักเป็นครั้งแรก ซึ่งระหว่างที่คบกันมันก็มีทุกข์แล้วก็สุขปะปนกันไปหลายเรื่องราว ก็มีทะเลาะกันบ้างก็เป็นธรรมดาของคู่ทั่วไป แต่เราก็สามารถพยุงความสัมพันธ์กันมาได้จนถึงปีที่ห้า มันก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้น ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตลุงเลยทีเดียวต้องบอกแบบนี้ครับชีวิตลุงเนี่ยเที่ยวมามากพอแล้วหาประสบการณ์ชีวิตมาเรารู้สึกว่าเราเนี่ยพอแล้วอยากจะหยุดแล้ว ในขณะที่น้องเขาเนี่ยมาคบกับเราตอนอายุ สิบเก้า ผ่านไป ห้า ปีเนี่ยเขาก็จะอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับซึ่งระหว่างทางความที่น้องเขาเป็นเด็กหน้าตาดีเนี่ยก็จะมีคนเยอะแยะมากมายวนเวียนเข้ามาในชีวิตเขามาชอบเขามาจีบเขาซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นกับใครครับแต่พอคบกันไปนานๆเนี่ยมันก็ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายกันขึ้นเป็นธรรมดาเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างเหมือนกันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับเป็นความคิดของเด็กวัยรุ่น ก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่ลุงจับได้ว่าเขานอกใจลุงน่าจะไป cast งานแล้วก็ไปเจอแบบกลุ่มนายแบบที่ไป cast งานด้วยกันแหละครับซึ่งหน้าตาดีจริงและอายุก็ใกล้เคียงกับเขาด้วยเออไปมีอะไรกันครับแล้วสุดท้ายลุงก็มาจับได้แล้วด้วยความใหม่ที่เขาเพิ่งเจอกันแฟนลุงคนนี้ก็ไปหลงน้องคนนั้นน่ะเยอะมากเลยคือบอกให้เลิกเนี่ยเขาก็เลิกไม่ได้ครับมันพูดง่ายๆว่าเหมือนว่าเขาเลือกที่จะไปกับฝั่งนั้นแล้วกับลุงเนี่ยมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวสำหรับเขาแล้วเราก็เลยต้องเลิกกันจริงๆนั่นแหละครับประสบการณ์การอกหักครั้งแรกในชีวิตของลุงเคนซึ่งบอกเลยครับมันหนักมากมันโหดร้ายมันเจ็บปวดแล้วก็มันทรมานมากสำหรับจิตใจเราความที่เราเป็นคนมีอีโก้สูงเป็นคนที่ใครๆก็ตามใจมาตลอดใครๆก็ต้องการตัวเรามาตลอดความที่เราไม่เคยมีใจให้กับใครไม่เคยอกหักกับใครเลยมีแต่ไปหักอกคนอื่นเขาความที่เป็นคนหลงตัวเองครับว่าตัวเองมีดีและใครๆก็ชอบเรายิ่งอีโก้พวกนี้สูงนะครับเวลาเจ็บมันยิ่งเจ็บหนักคือประมาณพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยกูเป็นเจ้าชายนะเว้ยกูมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเขามาทำกับกูแบบนี้ได้ยังไงคือรับไม่ได้ครับที่ตัวเองโดนทำแบบนี้รับไม่ได้ครับที่ตัวเองถูกนอกใจรับไม่ได้ครับที่ทำไมเขาไม่เลือกเรารับไม่ได้ครับที่เรายอมปล่อยวางทุกอย่างแล้วถอดเขี้ยวเล็บทุกอย่างแล้วกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วแต่กลับต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหบอกเลยครับว่ามันหนักมากสำหรับลุงแบบนอนร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายเลยทีเดียวใจมันจะเต้นตึบตึบตลอดเวลาเหมือนจะหลุดออกมาจากหน้าอกอะครับใครที่เคยอกหักครั้งแรกจากการที่รักคนหนึ่งมากๆเนี่ยน่าจะรู้จักความรู้สึกแบบนี้ดีหรือถ้าใครไม่เคยอกหักก็ย้อนกลับไปฟังคลิปลุงได้นะครับทำคลิปเกี่ยวกับอาการของคนอกหักไว้เรียบร้อยแล้วและก็บอกด้วยว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอไม่ต้องแปลกใจแต่สิ่งหนึ่งที่มัน break through มากสำหรับลุงและทำให้ลุงเกิดการเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดหรือทัศนคติไปเลยก็คือภาพเหตุการณ์เก่าๆที่เราเคยทำไว้กับคนอื่นคนที่เคยรักเราแล้วดีกับเรามากๆหลากหลายผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของเราแต่เราไม่เคยสนใจเขาเราไม่เคยใส่ใจเขาเราหักอกเขาอย่างไม่มีความเห็นใจและเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดเขาทรมานเขาบอกว่าทำไมเราถึงทำกับเขาแบบนี้ถึงขนาดบางคนแช่งลุงอย่างที่ลุงเคยเล่าไปในคลิปเก่าๆนะครับว่าขอให้สักวันมึงโดนแบบนี้บ้างภาพของผู้คนเหล่านั้นย้อนกลับมาในสมองของลุงหมดเลยนะครับมันทำให้ลุงรู้สึกว่านี่ลุงทำให้คนอื่นเขารู้สึกแบบนี้หรือนี่มันแย่มากๆเลยนะคือเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครต้องมาเจอประสบการณ์แบบนี้อย่างที่เรากำลังเจอเพราะมันเจ็บปวดมันทรมานเหลือเกินถ้าย้อนกลับไปได้นะอยากจะไปขอโทษทุกคนเลยครับที่ลุงเคยทำให้เขาต้องรู้สึกแบบที่เรากำลังเจออยู่แบบนี้จุดนี้แหละครับที่ลุงบอกว่าทำให้หลังจากการอกหักครั้งเนี้ยนิสัยลุงเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นคนที่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นกลายเป็นคนที่รู้จักที่จะรักษาความรักหรือว่าความรู้สึกดีที่คนอื่นเขามอบให้เรากลายเป็นคนที่ไม่อยากจะหักอกใครไม่อยากจะทำให้ใครเจ็บปวดกลายเป็นคนที่คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นเป็นลำดับต้นๆเลยทีเดียวอย่างเขาบอกเนาะสุดท้ายประสบการณ์มันจะสอนเราเองอันนี้เรื่องจริงเลยครับ เจ็บปวดจากการอกหักครั้งนี้ถึงขนาดลุงแทบจะโทรไปลาคุณแม่เลยนะครับว่าไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วขอกลับไปบวชได้ไหมแม่ก็บอกว่าไม่อยากให้บวชเพราะเหตุผลนี้สุดท้ายครับไม่สามารถอยู่ในกรุงเทพได้อยู่ในสถานที่เดิมๆที่เราเคยอยู่กับเขาได้ก็เลยต้องเอาตัวเองเนี่ยหนีขึ้นไปอยู่เชียงใหม่ไปอาศัยอยู่กับพี่เอ็นเนี่ยเกือบหกเดือนครับกว่าจะหายซึ่งระหว่างที่ขึ้นไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็ไปเจอแฟนคนที่สองแหละครับที่เข้ามาปลอบใจแล้วก็ช่วยดามหัวใจหลังจากอาการดีขึ้นแล้วและตัดสินใจที่จะคบกับแฟนคนที่สองแล้วสมมุติว่าชื่อน้องเคนะครับก็กลับมากรุงเทพอีกครั้งหนึ่งซึ่งน้องเคเขาก็อยู่กรุงเทพครับแต่ว่าเขาเป็นคนเหนือที่ลุงไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยเขากลับบ้านพอดีเราก็เลยมีการเจอกันเขาก็มาอยู่กับลุงที่บ้านพี่เอ็นนั่นแหละครับสุดท้ายก็ก่อเป็นความสัมพันธ์กันขึ้นมาพอลุงกลับมาอยู่กรุงเทพกลับมาอยู่ที่เดิมครับมันก็เกิดเหตุการณ์พลิกผันปรากฏว่าน้องเอที่กำลังไปคบคนใหม่เนี่ยเขาก็ไม่สามารถไปต่อกันได้อาจจะเป็นแค่ช่วงที่เขากำลังหลงกันอยู่แค่นั้นนะแต่จากนั้นมาพบความจริงแล้วไอ้คนใหม่นะก็มีคนเลี้ยงอยู่อีกทีนึงแล้วเขาก็เลือกคนที่จะเลี้ยงเขามากกว่าที่จะเลือกน้องเอที่เป็นแฟนเราก็เลยไปต่อกันไม่ได้น้องเอก็กลับมาขอคืนดีกับลุงจำได้เลยครับน้องเอนั่งอยู่ในรถกับลุงแล้วเขาบอกว่าขอกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมถามใจลุงลุงก็ยังรักเขาอยู่ครับยังรักเขามากและอยากกลับไปคืนดีไม่ใช่ไม่อยากกลับแต่ความถูกต้องต้องมาก่อนไงครับก็บอกเขาว่าลุงยังรักอยู่นะแต่กลับไปคบกันไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ลุงอ่ะคบกับน้องเคแล้วน้องเคก็ไม่ได้ผิดอะไรครับให้ลุงไปบอกเลิกน้องเคแล้วกลับมาคบน้องเอโดยที่น้องเคไม่มีความผิดอย่างเงี้ยลุงก็คงทำไม่ได้ซึ่งน้องเอเขาก็ไม่ยอมนะครับรับไม่ได้ถึงขนาดเขาจะเปิดประตูรถแล้วโดดลงจากรถกลางถนนลาดพร้าวเลยทีเดียวแต่สุดท้ายมันก็ต้องเป็นแบบนั้นครับสรุปแล้วลุงก็คบกับน้องเคมาเป็นแฟนคนที่สองน้องเอเนี่ยก็ยังคบกันอยู่นะครับแต่กลายเป็นพี่เป็นน้องกันไปต้องยอมรับว่าสำหรับน้องเอเนี่ยสอนประสบการณ์หลายๆอย่างให้ลุงและทำให้ลุงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นรู้จักรักคนมากขึ้นรู้จักเห็นใจคนมากขึ้นถือว่าเป็นครูคนหนึ่งเลยครับที่สอนประสบการณ์ให้กับลุงจากนั้นลุงก็มาคบกับน้องเคได้อีกประมาณ ห้าถึงหก ปีเหมือนกันสุดท้ายก็กลายเป็นพี่เป็นน้องกันครับแล้วเขาก็ไปมีแฟนใหม่ลุงก็มีแฟนใหม่เช่นกันโดยที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะครับแค่ต่างคนต่างรู้สึกว่าถึงจุดอิ่มตัวมันไม่ใช่ที่จะคบกันไปในรูปแบบแฟนต่อไปแต่เรายังสามารถกลายเป็นพี่น้องกันได้ก็แค่นั้นเองทุกวันนี้ก็ยังมีเจอกันอยู่ยังมีโทรคุยกันอยู่นะครับจากนั้นก็จะมีอีกคนหรือสองคนครับที่มาคั่นระหว่างกลางแต่ใช้ระยะสั้นๆไม่นานไม่ถึงห้าปีจนกระทั่งมาคบกับแฟนปัจจุบันครับปัจจุบันเนี่ยคบกันมาเกือบยี่สิบปีแล้วครับสิบปีแรกจะเป็นคบกันเหมือนแฟนนั่นแหละความสัมพันธ์ทางกายแล้วก็ทางใจสิบปีหลังเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ทางกายแล้วครับแต่ยังมีความสัมพันธ์ทางใจที่แน่นแฟ้นอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องต่างคนต่างไปมีอะไรกับใครก็ได้แต่เราห่วงใยกันดูแลกันมันเหมือนคู่ชีวิตที่อยู่กันด้วยความสัมพันธ์ทางใจนะครับแต่เรื่องเซ็กส์เรื่องอะไรนะปล่อยอิสระต่อกันและระหว่างทางช่วงประมาณหกปีที่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเราทั้งคู่ก็น่ารักครับเป็นเด็กสวนที่น่ารักน่ารักแล้วก็ไร้เดียงสาไร้เดียงสากับวงการเกย์นะครับสำหรับลุงเขาก็เป็นช้างเผือกเลยแหละไม่รู้เยอะไม่รู้มากไม่ได้อยู่ในวงการเกย์คบกันแบบ polyamory ครับเขาก็น่ารักแล้วทำตัวดีตลอดครับกระทั่งวันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วมันก็ถึงจุดอิ่มตัวที่น้องเขาจะต้องเดินจากไป ลุงก็เข้าใจนะครับก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะเราก็เคยมีประสบการณ์อยู่ในวัยเดียวกับเขามาก่อนชีวิตในวัยนั้นอาจจะยังต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตอาจจะยังไม่พร้อมหรือยังไม่อยากจะหยุดกับใครจริงๆรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตให้คุ้มกว่านั้นเพราะนั้นวันที่น้องเขาจากไปก็เข้าใจครับไม่ได้โกรธอะไรสามารถที่จะคบเป็นพี่เป็นน้องกันต่อไปได้ไม่มีปัญหานั้นถ้าจะอัปเดตสถานะปัจจุบันถือว่าลุงเคนยังโสดนะครับแต่อยู่กับคู่ชีวิตที่มีความสัมพันธ์ทางใจแต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายต่อกันถามว่าอยากมีใครใหม่ไหมก็ไม่นะครับลุงก็มีความสุขดีกับการเป็นโสดของลุงคร่าวๆในเรื่องของแฟนลุงก็จะประมาณนี้จะเห็นว่าจากประสบการณ์ชีวิตของลุงเคนที่ข้องเกี่ยวกับวงการเกย์เนี่ยค่อนข้างจะผ่านคนผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะในระดับพอสมควรเห็นผู้คนมาหลากหลายมีแฟนมาก็หลายคนแล้วไปกลั่นกรองเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาบอกเล่าให้พวกน้องๆฟังบางเรื่องมันจะเป็นบทเรียนให้พวกเราได้เรียนรู้ก็เลยทำคลิปไว้มากมายหลายคลิปครับประมาณร้อยกว่าคลิปได้ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำจากมุมมองของลุงเพื่อหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครบางคนอย่างน้อยสักคนหนึ่งบ้างก็ยังดีขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการ support จากเพื่อนๆทุกคนนะครับใครมีความเห็นอยากคอมเมนต์หรือให้คำแนะนำใดๆก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้ลุงจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์หวังว่าเราจะเจอกันอีกทีใน อี พี หน้านะขอให้ทุกคนโชคดีและขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยครับ